พระสร้างโรงพยาบาลเพื่อประชาชน เมื่อวันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระเดชพระคุณพระเทพประสิทธิมนต์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร เจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหาร ประธานดำเนินการก่อสร้างอาคารเมตตาธรรม ศูนย์หัวใจและไต ดร.สุธาสินี นิติสาครินทร์ อุปถัมภ์การก่อสร้างโดย ดร.สุธาสินี นิติสาครินทร์ กรรมการผู้จัดการบริษัทฟิล์มมาสเตอร์จำกัด ณ โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ เขตบางแคกรุงเทพ ได้ติดตามดูแลงานก่อสร้าง โดยมีการปรับพื้นเตรียมการเทปูน ลานหน้าศูนย์หัวใจและไต พร้อมดำเนินการทำตัวอักษรป้าย พร้อมดูงานเคลียร์พื้นที่เตรียมการเทปูน บริเวณอาคารศูนย์หัวใจและไต และอาคารเรียนรวมคณะแพทยศาสตร์ ณ โรงพยาบาลราชพิพัฒน์กรุงเทพมหานครครับท่าน